การครับ
อ่าฮะ
ถ้าถ้าอาจารย์มาเช็คดู
ครับ
เห็นเห็นตัวเสียเร็วว่า
อือฮึ
ประมาณ
ก็จะเร็ว
หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
ก็เสร็จเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
คือหมายถึงว่าเอ่อการซ่อมทีวีหรือว่าซ่อมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเอ่อว่ามือไม้จะดีไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าขึ้นอยู่กับความชำนาญถูกไหม
ครับ
อ่าแล้วอย่างแล้วอย่างแสวงเนี่ยตั้งแต่เด็กมาจนโตถือว่ามีกำลังใจเยอะล่ะเคยท้อไหม
ก็เคยเหมือนกันครับ
เคยร้องไห้ไหมเวลาเหนื่อยๆมีคนถามแสวงนิดหนึ่งครับมีคนเคยว่าเคยดูถูกเราไหม
เคยครับ ก็มีครับ
อ่าเขาว่ายังไงบ้าง
ก็ ตั้งแต่ก่อน ยังไม่ ได้มาเรียนที่ศูนย์ก็
ครับ
เป็นคนอย่างนี้จะทำยังไงได้นะ
อืมฮึ แล้วทีนี้พอมาเรียนอย่างพอมาเรียนแล้วก็มีมีคนว่าไหมหรือว่าไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
อ่าฮะแล้วพอมาเปิดร้านล่ะเคยมีใครว่าไหมว่าเฮ้ยพิการหรือว่าไม่ดีอย่างนี้จะเปิดร้านขนาดนี้ได้เหรอ
ก็มีครับ
อ๋อก็ยังมีคนว่าอีก
ครับ
อืม แล้วแสวงใช้ หัวใจใช้ความคิดยังไงที่ที่เอาชนะคำพูดของเขา
ก็ คนปกติทั่วไปยังทำได้
ครับ
บางคนก็ ยังทำไม่ได้เลย
อืม
เพราะ
ก็เลยคิดว่า เราต้องทำได้
ครับ
อืม แล้วอย่างแสวงเนี่ยเวลาซ่อมเครื่องหรือว่าเอ่อซ่อมแต่ละอย่างอีกคิดราคายังไงแพงไหม
ก็ไม่แพง ไม่แพงเท่าร้านอื่นนะ
ถูก อ๋อหมายถึงว่าถูกกว่าร้านคนปกติว่างั้นเถอะ
ครับ
เราก็อยู่ได้แล้วแล้วทีนี้ในส่วนของคนที่มาซ่อมเนี่ย ลูกค้าของแสวงเยอะไหม
ก็เยอะครับ
อืม
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำ
ครับ เห็นบอกว่าแสวงร้านของแสวงเนี่ยเปิดรับน้องๆมาฝึกงานด้วย
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นน้องที่อ่าเป็นคนที่แขนขาปกติ
ครับ
ว่างั้นเถอะเมื่อสักครู่ที่ก่อนมาคุยกับแสวงก็บอกว่ามีน้องๆมาเยี่ยมหลังจากที่เขาฝึกจบแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วในส่วนของการทำงานของแสวงเนี่ย ต้องทำงานยังไงบ้างตื่นเช้ากี่โมงทำถึงกี่โมงมีกำหนดเวลาไหม
ก็ มีเหมือนกันครับ
อือฮึ
ก็ตื่นเช้ามาก็หกโมงครึ่ง
ครับ
ก็ เปิดร้านทำความสะอาดก็
อ่าฮะ แล้วก็
ก็ เริ่มทำงานก็ประมาณ โมงกว่าๆก็ทำงานแล้ว
ครับ อืมก็ซ่อมไปเรื่อยๆจนเย็น
ซ่อมไปเรื่อยๆครับ จนเย็น
อ่ากำหนดเวลาไม่ได้ว่างั้นเถอะช่วงเย็น
ก็ ครับ ครับ
อ่าฮะ เออแล้วถามนิดหนึ่งครับปีปีหนึ่งเนี่ยแสวงก็มีถือว่าแหมตอนนี้ต้องบอกว่ามีฐานะแล้วหรือยัง
ก็ ยังครับ
อ๋อถือว่ายังนะ
ครับ
แล้วแล้วตกลงปีปีหนึ่งเนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยวไหมในฐานะที่เราอาจจะมีร่างกายไม่สมบูรณ์
ก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยว
อ๋อไม่ค่อยได้ไป
ครับ
แล้วกรณีที่เวลาเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเก็บเงินเก็บทองตอนนี้ถามจริงๆว่าเก็บเงินเนี่ยเราตั้งตั้งใจไว้ว่าจะทำอะไรในอนาคต
ตอนตอนนี้กำลัง สร้างบ้านอยู่ครับ
ครับสร้างบ้านแล้วด้วย
ครับ สร้างบ้านก็ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ๋อประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วมีเงินสร้างบ้านเนี่ยเปิดร้านที่นี่มากี่ปี
ก็ประมาณแปดเก้าปีแล้ว
ประมาณแปดเก้าปีนะครับตอนนี้สร้างบ้านได้ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
สร้างบ้านเนี่ยสร้างที่ไหนครับ
ที่บ้านนาเยีย
อ๋อที่อำเภอนาเยียบ้านเกิดว่างั้นเถอะแล้วเอ่อตั้งความหวังว่าจะกลับไปอยู่บ้าน
ครับ
หรือเปล่าหรือว่าจะยังอยู่ที่นี่
ก็ยังอยู่ที่นี่
ครับ
ทำบ้านเสร็จก็ ยังทำอยู่ที่นี่
อ๋อทำอยู่ที่นี่
จน จนกว่าจะ
อืม
ทำไม่ได้ก็กลับไปอยู่บ้าน
สัก ครับผม อ๋อหมายถึงว่าจะทำงานที่นี่จนกว่าทำไม่ได้แล้วจะไปอยู่บ้าน
ครับ
แล้วเอ่ออย่างสร้างบ้านมีพี่น้องหรือว่าพ่อแม่อยู่ที่นั่นไหม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีแสดงว่าตอนนี้ชีวิตของแสวงก็จะมีแค่ภรรยาแล้วก็ลูก
แล้วก็แม่
คุณแม่นะครับที่
ครับ
คุณแม่เอ่อดูแลอยู่ แสวงดูแลคุณแม่หรือว่าคุณแม่ดูแลแสวงตอนนี้
ดูแลคุณแม่อยู่ครับ
อ๋อตอนนี้แสวงดูแลคุณแม่อยู่
แม่ก็มาอยู่ด้วย
อ๋อแม่มาอยู่ด้วย โทษครับแสวงในในส่วนของแม่คุณแม่เนี่ยถือว่ามีร่างกายสมบูรณ์ไหม
ก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะ
อ๋อแต่ว่าก็สมบูรณ์
ครับสมบูรณ์
อ่าฮะสมบูรณ์ร่างกายสมบูรณ์เป็นคนปกติแต่ว่าไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ ครับ
อืมฮึก็แล้วตอนนี้แสวงใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ถือว่ามีความสุขยังครับ
ก็มีครับ
มีความสุข
ครับ
อ่าฮะ สุดท้ายคงจะคุยกับแสวงอยากให้แสวงได้ให้กำลังใจกับคนที่เขามีร่างกายปกติแต่อาจจะมีจิตใจที่อ่อนแอ แสวงอยากจะพูดอะไรกับคนเหล่านั้น
ก็ ขอให้ เป็นกำลังใจกับคนที่
อืม
ไม่ ยังไม่สู้ชีวิต
อืม ก็แสวงก็ถือว่าเป็นผู้พิการแต่ว่าแสวงต่อสู้ชีวิตด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งซึ่งคนบางคนเขามีร่างกายปกติแก่แต่ว่าอาจจะมีจิตใจอ่อนแอท้อเหนื่อยก็
ครับ
อาจจะเดินทางผิดบ้างหรือว่าอาจจะคิดไม่ดีกับชีวิตของตัวเองแต่ว่าอย่างแสวงเนี่ยต่อสู้มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ไม่กลัวอะไรแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าฮะคิดว่าจะอยู่อย่างนี้อย่างสบายแล้วด้วย
ครับ
อ่าฮะ แล้วก็โทษครับแล้วโอกาสได้เคยไปปรึกษาคุณหมอไหมว่าร่างกายของเราจะดีขึ้นไหมหรือว่าจะอยู่ แบบนี้ตลอดไป
ก็เคยอยู่ครับ
อืมฮึและ
หมอหมอก็บอกว่า เส้นเอ็นเป็นเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว
อ๋อครับผม
ก็ ถ้ากินยาก็พอทุเลาไป
อืมก็คงจะต้องดูแลอย่างนี้ หมายถึงว่าร่างกายก็จะอยู่อย่างนี้
ครับ
ตลอดแต่ว่าในเรื่องของอาชีพที่ทำอยู่ก็ทำต่อไป
ครับ
นะครับก็ถือว่าแสวงเป็นผู้ที่ต่อสู้แล้วก็อย่างแสวงเนี่ยคืออาจจะมีคนที่เขาพิการบางคนที่เขาไปขอทานบ้างไปไปไปขอเงินแต่อย่างแสวงเนี่ยไม่ต้องมาให้อย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
แค่ถ้ามีเครื่องเอามาซ่อมที่แสวงได้
ครับ
อ่าบอกที่อยู่ บอกละร้านหน่อยว่าอยู่ตรงไหน
ก็ร้านแสวงอิเล็กทรอนิกส์ อยู่ สี่แยกจวนผู้ว่า
ครับ
อยู่ ตรงข้ามกับศูนย์ทองพูนเผ่าพนัส
อ่า มาได้
มาได้
ราคาย่อมเยา
ครับ
อ่าก็